สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะเป็นชุด 6 ตัวนะคะ แนวทาง รางวัลเลขท้าย 2 ตัวสลาก กินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมี 00 03 23 35 59 และ 66 ค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุด 6 ตัว แนวทางรางวัลเลขท้าย 2 ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ 00 03 23 35 59 และ 66 ค่ะ ชุด 6 ตัวของเรามีเลข 3 มาหลายเลขเลยนะคะเพื่อนๆ โดยส่วนตัวก็ชอบเลข 3 นะคะงวดนี้รางวัลออกวันจันทร์นะคะ ชอบเลข 3 ค่ะงวดนี้ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ ที่มีเลข 3 ก็มี 03 23 แล้วก็ 35 นะคะ ชุด 6 ตัวของเรา ชอบทุกเลขเลยค่ะ ที่มีเลข 3 ที่มีเลข 5 ก็มา 2 เลขเลยนะคะ 35 59 ชอบเลข 3 เลข 5 แนวนี้นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเราให้มาเน้นกันอีกทีนะคะเพื่อนๆว่าเราจะเน้นอะไร3กันดี วันนี้ เลขเบิ้ลก็มานะคะ 0066 แต่ปีนี้ไม่ค่อยจะเบิ้ลเท่าไหร่นะคะ เลข วันนี้ก็เอา ชุด6ตัวมาให้เพื่อนๆชม กันเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชม เรื่องตัวเลขด้วยกัน ไว้เราค่อย มาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะเพื่อนๆ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีเลข3มา ไหมรางวัลงวดนี้ แล้วเราค่อยมาสรุปกันนะคะขอบคุณที่มารับชมนะคะไว้พบกันคลิป ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ